สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ มาพบกับวิดีโอห้องเรียนของครูน้ำนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องร่างกายของฉันนะคะ วันนี้นะคะครูน้ำก็ มีเพลงมาให้นักเรียนฟังก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนด้วยนะคะ ในระหว่างฟังเพลงไปด้วยนะคะ ลูกๆก็สามารถทำท่าประกอบเพลงนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เรียนยิมนี้เราจะมาขยับกายขยายสมองกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันก่อนนะคะ เราจะไปอย่างช้าๆค่ะ จับหัวจับหูจับไหล่ จับไหล่จับหูจับหัว จับเอวแล้วก็ส่ายตัว จับเอวแล้วก็ส่ายตัว เอามือจับหัวจับหูจับไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่ จับแขนจับขาจับเข่า จับเข่าจับขาจับแขน จับใจส่งไปทั่วแดน จับใจส่งไปทั่วแดน เอามือจับแขนจับขาจับเข่าหมุนเข่าหมุนเข่าหมุนเข่า แล้วเราก็มาเพิ่มจังหวะให้เร็วขึ้นค่ะ จับหัวจับหูจับไหล่ จับไหล่จับหูจับหัว จับเอวแล้วก็ส่ายตัว จับเอวแล้วก็ส่ายตัว เอามือจับหัวจับหูจับไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่ จับแขนจับขาจับเข่า จับเข่าจับขาจับแขน จับใจส่งไปทั่วแดน จับใจส่งไปทั่วแดน เอามือจับแขนจับขาจับเข่าหมุนเข่าหมุนเข่าหมุนเข่า เรียนยิมนี้ชื่อว่าจับใจค่ะ
ค่ะนักเรียนคะนักเรียนทราบไหมคะว่าร่างกายของคนเรานะคะ ประกอบด้วยอวัยวะอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ร่างกายของคนเรานะคะ จะมีอวัยวะต่างๆ ที่เราสามารถมองเห็นได้เรียกว่าอวัยวะภายนอก และอวัยวะที่ไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ เรียกว่าอวัยวะภายในนะคะ อวัยวะภายนอกร่างกายนะคะ มีอะไรบ้าง นักเรียนมาดูเลยนะคะ ในร่างกายของฉันนะคะ ก็จะมีอวัยวะ ที่อยู่ภายนอกนะคะ ดังที่รูปภาพที่คุณครูนำเสนอมานี้นะคะ ดูสิคะว่ามีอะไรเอ่ย ดูที่รูปภาพนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แล้วคุณครูจะถามอีกครั้งนะคะลูกๆ ค่ะเรามารู้จักความหมายของอวัยวะภายนอกนะคะภายนอกร่างกายนะคะคืออวัยวะที่อยู่ภายนอกร่างกายที่เราสามารถมองเห็นได้เรียกว่า อวัยวะภายนอกโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีผิวหนังห่อหุ้มไว้นะคะและผิวหนังนั้นก็จัดเป็นอวัยวะด้วยเช่นกันนะคะ ดูนะคะอวัยวะภายนอกร่างกายมีอะไรบ้างในส่วนของศีรษะนะคะมีอะไรบ้างอันนี้รูปอะไรคะลูกศรชี้ไปที่อะไรคะ ตานะคะก็จะมีตา นักเรียนเห็นรูปตาไหมลูก ต่อไปรูปอะไรเอ่ยจมูกนะคะจมูก อันนี้อะไรคะลูกศรชี้ไปที่ หูนะคะดูที่ใบหูนะคะนักเรียนสามารถเอามือหยิบจับตามใบหน้าของตนเองไปด้วยพร้อมๆกับคุณครูก็ได้นะคะส่วนตรงนี้ลูกศรชี้ที่ตรงไหนเอ่ยตรงไหนคะลูกปากนะคะนี่คืออวัยวะส่วนศีรษะนะคะก็จะมีตาจมูกหูปากนะคะ นะคะเรามาดูนะคะอวัยวะภายนอกร่างกายนะคะ อวัยวะภายนอกร่างกายมีรูปอะไรบ้างดูสิคะมีอะไรเอ่ยมีมือ มีแขน เห็นแขนไหมคะมีขา มีเท้า อะไรอีกมีเท้านะคะ มีเข่า มีผิว อวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายนะคะคืออวัยวะที่ไม่สามารถมองเห็นได้เพราะอยู่ภายในตัวของเราเองนะคะเราจะเรียกว่าอวัยวะภายในนั่นเองนะคะ ไหนนักเรียนมาดูสิคะอวัยวะภายในร่างกายมีอะไรบ้างลูกศรชี้ไปที่อะไรคะลูกดูสิ สมองอันนี้อะไรเอ่ยหัวใจ นะคะอันนี้ลำไส้นะคะกระเพาะอาหารและก็ปอดนะคะอันนี้คือลำไส้นะลูกนะลำไส้จะเป็นแบบนี้ไปดูก่อนไปดูกันให้ชัดๆเลยลูกศรชี้ไปที่อะไรไหนตอบคุณครูสิลูกสมองนะคะสมองเป็น หยักๆแบบนี้นะคะที่อยู่ภายในร่างกายของเรานะคะ ต่อไปนะคะอะไรคะปอดนะคะเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในนะคะ แล้วก็ต่อไปหัวใจไหนนักเรียนเอามือไปจับซิได้ยิน เป็นเสียงคล้ายๆหัวใจเราเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับไหมคะนั่นคือเสียงหัวใจเต้นนะคะ อันนี้กระเพาะอาหารเวลานักเรียนทานข้าวลงไปปุ๊บ อาหารก็จะไปอยู่ในที่ ตรงกระเพาะอาหารนะคะ ลูกศรชี้ไปตรงไหนคะลูกตรงนี้ ลำไส้นะคะลำไส้นะคะ นักเรียนก็เรียนรู้แล้วนะคะว่าอวัยวะภายในร่างกายมีอะไรบ้าง ก็จะมีสมองปอดหัวใจกระเพาะอาหารลำไส้นะคะ เมื่อกี้นี้นะคะคุณครูก็ได้พูดถึงอวัยวะภายในและก็อวัยวะภายนอกร่างกายไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะคุณครูก็จะมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ ฉลาดคิดกับวิทยาศาสตร์นะคะคุณครูจะถามว่าข้อที่1นะคะ ในร่างกายของคนเรามีอวัยวะภายนอกส่วนศีรษะที่สังเกตเห็นได้อะไรบ้าง นะคะมีอะไรบ้างคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ยที่เราเรียนผ่านไปเมื่อกี้นี่นะคะถ้านักเรียนคนไหนตั้งใจเรียนนะคะก็จะสามารถตอบคำถามที่คุณครูถามได้นะคะ งั้นเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะลูกนะว่ามีอะไรบ้างคำตอบก็คือ มีอะไรคะตาจมูกหูและปากนะคะ นะคะมาดูคำถามข้อที่2ของเราเลยนะคะคุณครูก็จะถามนักเรียนว่า ข้อที่2นะคะถามว่าร่างกายของคนเรานะคะมีอวัยวะภายนอกส่วนที่เป็นลำตัวที่สังเกตได้อะไรบ้างไหนใครตอบได้ข้อนี้คุณครูมีรางวัลให้นะคะ เร็วใครตอบได้บ้างมาดูนะคะคำตอบพร้อมกันเลยร่างกายของคนเรานะคะจะมีอวัยวะที่อยู่ภายนอกในส่วนของลำตัวนะลูกในส่วนของลำตัวที่สังเกตเห็นได้มีอะไรบ้าง ดูที่คำตอบเลยค่ะผิวหนังแขนมือขาและก็ เรามาดูนะคะคุณครูจะถามข้อที่3นะลูกนะเรามาช่วยกันตอบคำถามด้วยกันนะคะข้อที่3นะคะถามว่าร่างกายของคนเรามีอวัยวะภายในอะไรบ้างไหนใครตอบได้บ้างเอ่ย มาดูคำตอบพร้อมกันเลยค่ะลูกอวัยวะภายในร่างกายของเราก็จะมีสมองนะคะสมองของนักเรียนปอดนะคะหัวใจ ลำไส้และก็กระเพาะอาหารนะคะอวัยวะส่วนนี้นะคะจะเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในนะคะไม่สามารถจับต้องได้นะคะเพราะอยู่ในใต้ผิวหนังของเรานั่นเอง ฉลาดคิดกับวิทยาศาสตร์นะคะข้อที่4นะคะคุณครูจะถามว่า คนเราทุกคนมีอวัยวะภายนอกที่เหมือนกันหรือไม่อย่างไรนักเรียนคิดว่าคนเราทุกคนเนี่ยจะมีอวัยวะที่ เหมือนกันไหมคะอวัยวะภายนอกเนี่ยจะเหมือนกันไหม ไหนลองคิดซิติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะเรามาดูเฉลยกันเลย คำตอบก็คือ ไม่เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันตามลักษณะของทางพันธุกรรมนะคะ เหมือนบางคนนะคะ บางคนอาจจะมีตาที่เล็ก บางคนอาจจะมีตาที่โตนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะขึ้นอยู่กับทางพันธุกรรมของนักเรียนด้วยนะคะ นะคะ ในส่วนของคำถามข้อที่ 5 นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ วาดภาพร่างกายของตนเองนะคะ ลงในสมุดนะคะ แล้วก็ลากเส้น ชี้บอกชื่ออวัยวะภายนอกต่างๆนะคะ ให้คุณครูดูนะคะ แล้วให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครู เดี๋ยวคุณครูมีรางวัลนะคะ เหมือนตัวอย่างที่คุณครูขึ้นหน้าจอตรงนี้เลยนะลูกนะ แล้วให้นักเรียนบอกด้วยว่าอวัยวะส่วนนี้คืออะไรนะคะ ค่ะนักเรียนคะเป็นยังไงบ้างคะลูกๆที่เราเรียนมานะคะ จาก ที่ครูอธิบายนะคะ อวัยวะภายในร่างกายของคนเรานะคะ จะมีอยู่2ส่วนก็คืออวัยวะภายนอกและก็อวัยวะภายในนะคะ นักเรียนท่องจำไว้เลยนะลูกมีภายนอกและภายในนะคะ ซึ่งภายนอกนะคะก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยที่คุณครูพูดไปแล้ว มีหัว มี แขน มีขา มีเข่า มีเท้านะคะ ซึ่งอยู่ภายนอกร่างกายที่เราสามารถสัมผัสได้นะคะ ส่วนอวัยวะที่อยู่ภายในนะคะ ก็อยู่ใน ร่างกายอยู่ในผิวหนังของเรา ซึ่งไม่สามารถสัมผัสได้นั่นเองนะคะ อย่างเช่น ปอดหัวใจนะคะ ลำไส้กระเพาะอาหาร และก็สมองเป็นต้นนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนความจำนะคะ ในคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนมานะคะ แล้วสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอมาให้กับนักเรียนอีกนะคะ คุณครูก็จะพูดถึงในเรื่อง หน้าที่ของอวัยวะภายนอกและก็ภายในนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ ลูกๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ